เซฟพาดใจเย็นครับต้องใจเย็น โอ้เสียดายครับ มาเสียโบกี้ในหลุมสุดท้ายนี่เอง ขึ้นคลับเฮาส์ที่สองอันเดอร์พาร์ ก็ถือว่าเป็นนักกอล์ฟจำนวนไม่กี่คนนะครับที่มีสกอร์สองวันอันเดอร์สนามได้ก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่ดีครับอยู่ในอันดับที่แปดนะครับสองอันเดอร์พาร์ของคุณชูชีพนิราช เราล่วงหน้าไปดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับณัฐพงษ์เครือแปงนะครับที่หลุมสิบสี่ ลุ้นสอง on นะครับนี่เป็นหลุม พาร์ห้า แต่พาร์ห้าไม่ยาวนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบสองหลา แต่ว่า layout ยากครับต้อง tee off ออกมาดีจริงๆนะครับถึงจะสู้สอง on ได้ เอาละครับปิมปริมที่ขอบ fringe ถือว่าเยี่ยมครับ ได้พาร์อีเกิล เป็นนักกอล์ฟที่มีหน่วยก้านดีคนหนึ่งล่วงหน้าไปที่หลุมเก้าครับสี่ร้อยหลาพาร์สี่หลุมนี้สวยมากช็อตแรกตีลงเขาช็อตที่สองตีขึ้นเขาครับ นำอยู่ที่เสียนภานะครับกันอเนกศักดิ์ศรีเจริญ อุ้ย ทะลุตกบังเกอร์หลังกรีนเหนื่อยแล้วครับขอเรียนว่าเหนื่อยนะครับเพราะว่าเป็นการระเบิดทรายลายลงเนิน ตอนนี้นำอยู่ที่เสียนภาครับ ณัฐพงษ์เครือแปงครับกลับไปที่หลุมสิบสี่พาห้า สองมาอยู่ที่ขอบกรีนพัตอีเกิล ยังมีโอกาสไล่นะครับ ถ้าลงไปนี่จะขึ้นมาสามอันเดอร์พาร์ทันทีและจะตามผู้นำสโตรกเดียวครับ แต่เสียดายครับผ่านหลุมไปแล้วอุ้ยแล้วเลยไปไกลด้วย พัตเบอร์ดี้ตรงนั้นยังเหนื่อยอยู่นะครับดูทำหน้าแบ้เลย จะเอาให้ได้นะครับอ่ะ อีเกิลไม่ได้เบอร์ดี้ก็ยังดีครับช่วยลุ้น เห็นลายผ่านหลุมมาแล้วนะครับแต่ระยะตรงนั้นขอเรียนว่ายังไม่ง่ายครับ โอ้เสียดายครับ พัตอีเกิลออกพา อืม ไม่เป็นไรครับยังมีหลุมเหลือให้เล่นนะครับตอนนี้ตามอยู่สามสโตรก เรากลับไปที่กรีนหลุมเก้านะครับ ผู้นำครับกันอเนกศักดิ์ศรีเจริญ ช็อตที่สองทะลุขึ้นมานะครับ นี่เป็นช็อตที่สามในหลุมพาร์สี่ ระเบิดทรายลายลงเนินครับ อืมยั้งมือยั้งมือนี่แหละครับอย่างที่เรียนแล้วครับ เจอลายลงเนินแล้ว อืม ยั้งมือมากเกินไป อ่ะยังไง ลุ้นที่จะต้องเซฟพาจากจุดนั้นนะครับขึ้นคลับเฮาส์ที่สี่อันเดอร์พาร์ ซึ่งจะเป็นผู้นำบนคลับเฮาส์ครับ อืมไม่ดีเลยครับ ที่ออฟมานั้นดีมากทีเดียวนะครับตีลงเนินเข้ามาระยะนั้นถือว่าเป็นระยะแม่นยำของในช็อตที่สองเลยนะครับ ขึ้นด้วยเหล็กสั้น แต่ว่าอะดรีนาลีนอาจจะหลั่งมากเกินไปหรือเปล่าครับตีทะลุ ต้องใจเย็นครับ พัตต์โบกี้ จากสี่อันเดอร์เหลือสามอันเดอร์ก็ยังดีครับ โอ้โดนไปสองสโตรก เล่นมาดีๆแท้ๆเลยนะครับมาพังในหลุมสุดท้ายนี่เองนี่แหละครับกีฬากอล์ฟ กีฬาที่จะต้องฝึกฝนทางด้านร่างกายทางด้านฝีมือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สภาพจิตใจอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างต้องมาพร้อมกันถึงจะเป็นแชมเปี้ยนได้ งานยังไม่จบครับ ยังมีอีกหลายกลุ่มที่จะต้องลุ้นกัน อีกซีกหนึ่งของสนามครับที่หลุมสิบแปดนะครับซึ่งเป็นหลุมพาร์สี่หนึ่งอันเดอร์พาร์ครับณัฐพงษ์เครือแปง ต้องการที่จะจบด้วยเบอร์ดี้และขึ้นคลับเฮาส์ที่สองอันเดอร์ ไม่สำเร็จครับ ขอจบเลยที่พาร์ สกอร์หนึ่งอันเดอร์ถือว่าเป็นสกอร์ที่ดีนะครับ อยู่ในอันดับที่เก้าร่วมนะครับหนึ่งอันเดอร์พาร์ มาดูคนที่ลุ้นแชมป์นะครับถ้าลงไปจะเป็นสามเบอร์ดี้ติดต่อกันนะครับพัตต์เบอร์ดี้หลุมสุดท้ายครับประวีวิสารกิจ โอ้เสียดายครับเสียดาย แม้แต่ต้องพยายามที่จะจบด้วยพาร์นะครับ หลังจากได้เบอร์ดี้ในหลุมสิบหกและสิบเจ็ดต่อเนื่องกันมาแล้วทำให้สกอร์เขากลายเป็นผู้นำนะครับแล้วก็จบที่ห้าอันเดอร์พาร์ครับ ห้าอันเดอร์พาร์ตอนนี้เป็นโจทย์ใหม่บนคลับเฮาส์นะครับเป็นสกอร์ที่ดีที่สุดของนักกอล์ฟที่เล่นจบไปแล้วครับ ประวีวิสารกิจครับโอ้โหมาฮอตเอาในรอบเก้าหลุมหลังในวันสุดท้ายนี่เองครับ เราไปดูที่เหลือในสนามครับปรินส่งสีทางด้านรอบหลุมเก้านะครับ ช็อตที่สอง ตีขึ้นเนินมานะครับมาไม่ถึงครับสั้นอยู่หน้ากรีน แม่ปรินไปไปมาๆนี่เกินไปถึงสามโอเวอร์นะครับมาถึงตรงนี้ ในช่วงเช้ามานั้นยังเยี่ยมยอดเยี่ยมอยู่เลยครับ พอวันนี้ตีไม่ดีก็เลยเดินอย่างเซ็งๆ ไม่เป็นไรครับ เรายังมีการแข่งขันให้ทดสอบฝีมือกันเยอะ ช็อตที่สามนะครับ ลุ้น chip in เบอร์ดี้ดูเหมือนจะยากไปหน่อย แต่ก็ต้องขอลองครับ ช็อตที่สามในหลุมพาร์สี่แล้วต้องมาเซฟพาร์ตรงนั้นเหนื่อยแล้วครับ หลุมเก้านี่เป็นหลุมพาร์สี่ระยะสี่ร้อยหลานะครับ เป็นหลุมปิดท้ายสำหรับนักกอล์ฟที่ออกสตาร์ททางด้านรอบหลุมสิบสวยงามมากครับ ต้องเซฟพาไกลหน่อยลายขึ้นเนิน อีกคนหนึ่งนะครับ <laughs> โดนสนามเล่นงาน ปิดหลุมสุดท้ายด้วยโบกี้นะครับ แล้วก็ขึ้นคลับเฮาส์ด้วยสกอร์สี่โอเวอร์พาร์ถ้าเขาทำพัตต์นี้ลงไป ในการแข่งขันในวันนี้นะครับ นักกอล์ฟทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนที่แข่งขันกันในรอบสุดท้ายนี้ ผู้ที่จะได้รับเงินรางวัลต้องทำอันดับอยู่ในอันดับ top ห้าสิบ อันดับแรกนะครับ ถึงจะได้รับเงินรางวัล รวม ห้าแสน บาทนะครับ เงินรางวัลทั้งหมด แต่ว่า top สี่สิบ อันดับแรกก็จะได้ สิทธิ์ไปเล่นในการแข่งขันในรายการต่อไปนะครับ ในวันที่ สาม ถึงวันที่ หก เมษายน ก็ต้องอยู่ต่ออีกหนึ่งสัปดาห์ ตอนนี้แสงแดดเริ่มอ่อนมามากแล้วนะครับ หลายกลุ่มพยายามที่จะเล่นให้จบให้ได้ จิรัตน์ จิรสุวรรณครับ สกอร์ดีนะครับ สองได้พา มาถึงหลุมสุดท้ายร้ายมาไกลครับ กำลังจบทางด้านรอบหลุมเก้า อื้อหือ ได้มาไกลก็จริง แต่ว่าตีมาจากลายที่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นมา on ตรงนั้นขอเรียนว่า พัตต์เหนื่อยแล้วครับ <laughs> เจ้าตัวนี้บอกเซ็งเลยครับ ผิดด้าน ถ้าเป็นผู้บรรยายภาษาอังกฤษจะบอกว่าตรงนี้คือ three putt territory นะครับ ระยะสามพัต แต่ทำสองพัตได้ถือว่าเก่งครับ มาลุ้นกันครับว่า จิรัตน์จะทำได้ไหม พัตเบอร์ดี้ไกลมากครับ ลายลงเนิน ลงเนิน side hill ด้วยนะครับ เผื่อซ้ายเยอะ อืม ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งครับ ตกลายก่อนขาดน้ำหนักไปนิดนึง เอาละครับ จบด้วยพาร์ เพื่อขึ้นคลับเฮาส์ที่สองอันเดอร์ สายในขึ้นเนินครับ ตั้งใจมากถือว่าทำได้ดีมากนะครับ จบด้วยสกอร์สองอันเดอร์พาร์ก็อยู่ในอันดับที่สี่ร่วมนะครับถือว่าเป็นสกอร์ที่ดีอันดับที่ดีด้วยครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากกลุ่มนี้ขึ้นคลับเฮาส์ไปแล้วก็ปรากฏว่ามืดนะครับแสงหมด กลุ่มที่เหลือก็ต้องอยู่ต่ออีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็มาสรุปกันในช่วงเช้า มีอีกไม่กี่กลุ่มเท่านั้นนะครับที่เล่นไม่จบแต่ที่สำคัญนะครับธีรวัฒน์แก้วสิริบัณฑิตนะครับสองอันเดอร์พาร์เหลืออีกสองหลุมให้เล่นสองหลุมสุดท้ายนั้นเป็นหลุมพาร์ห้าซึ่งเขาจะต้องลุ้นอีเกิลนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาตามผู้นำอยู่สามสโตรกเขาต้องลุ้นอีเกิลให้ได้นะครับแล้วก็ drive มาดีมากครับนี่แหละครับธีรวัฒน์แก้วสิริบัณฑิตนะครับต้องลุ้นสอง on หนึ่ง putt นะครับ ถ้าเขาทำได้เขาจะตามผู้นำสโตรกเดียวและไปลุ้นเบอร์ดี้ในหลุมสุดท้ายมาดูกันครับว่าจะทำได้หรือเปล่านี่คือความพยายามของนักกอล์ฟหนุ่มครับ สอง on ไหมหลุมนี้สี่ร้อยแปดสิบสี่หลาพาร์ห้า อยู่ขวาหน้ากรีนครับ อยู่ขวาหน้ากรีนนั่นหมายความว่าเขาจะต้อง ลุ้น chip in ให้ได้นะครับ ตอนนี้ตามอยู่สามสโตรก ผู้นำนั้นขึ้นคลับเฮาส์ไปแล้วที่ห้าอันเดอร์พาร์ นั่นก็คือประวีวิสารกิจนะครับ ลุ้นอีเกิลครับลุ้นอีเกิลต้องไปให้ถึงหลุมไม่ถึงหลุมไม่มีทาง อืมเสียดายครับ ให้น้ำหนักสั้นมาประมาณสามฟุต ไม่เป็นไรครับอีเกิลไม่ได้ขอเบอร์ดี้ นี่มาเล่นต่อในช่วงเช้าเลยนะครับแดดยังอ่อนอยู่เลยมีไม่กี่กลุ่มเท่านั้นที่เล่นไม่จบ ขึ้นมาสามอันเดอร์พาร์ครับ ตามอยู่สองสโตรก สองสโตรกหลุมสุดท้ายนั้นเป็นหลุมพาร์สี่นะครับสามร้อยเจ็ดสิบหกหลาเบอร์ดี้นั้นพอจะลุ้นได้แม้แต่ว่าอีเกิลนั้นคงยากครับ เราก็ยังตามธีรวัฒน์กันต่อ ทีออฟมาแล้วนะครับหลุมนี้สามร้อยแปดสิบหกหลา ช็อตที่สองครับ ตีมาไกลมาก กรีนนั้นยกระดับอยู่สูง มาไม่ถึงกรีนครับสั้นไปนิดนึงธงนั้นปักอยู่หน้านะครับตำแหน่งธงไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับจากเมื่อวาน ขึ้นคลับเฮาส์ไปแล้วผู้นำนั้นห้าอันเดอร์นะครับ แต่ถ้าเขารักษาสามอันเดอร์พาร์เอาไว้ได้นี่จะรับเงินรางวัลในอันดับที่สองร่วมครับ ตรงนี้ถือว่ายังมีความหมายนะครับ นั่นหมายความว่าเดินหน้าไม่ได้อย่าถอยหลังเด็ดขาดนะครับเสียอันดับ เงินหายไปเยอะครับ ช็อตที่สามในหลุมพาร์สี่เบาครับเบาเอาละครับเซพาตรงนั้น ยังเป็นลายลงเนินอยู่นะ สนามภูเขา ก็ยังไม่ถือว่าดีนักนะครับ ยังต้องลุ้นกันอีกเล็กน้อย นี่แหละครับเซฟพาเพื่อจบที่สามอันเดอร์พาร์แล้วก็รับเงินรางวัลในอันดับที่สองนะครับ ร่วมกับ ธนกรจิโรธนสารที่จบไปแล้วสามอันเดอร์ เอาละครับประคองตัวค่อยๆแตะนะครับ ลายลงเนิน สามอันเดอร์พาร์ ถือว่าเป็นสกอร์ที่ดีครับ สรุปผลการแข่งขัน Premium Diesel HYFORCE Golf Challenge นะครับ ก็ผลสรุปออกมา ประวีวิสารกิจครับ สกอร์ห้าอันเดอร์พาร์รับเงินรางวัลในอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองร่วมสองคนครับธีรวัฒน์แก้วสลิบัณฑิตกับธนกร จิโรธนสารนะครับสามอันเดอร์พาร์เท่ากันอันดับที่สี่ร่วมหลายคนครับที่สองอันเดอร์พาร์วรุณเอี่ยมแก้วกันอเนกศักดิ์ศรีเจริญจิรัตน์จิรสุวรรณนะครับเทพบดินทร์อมรนันท์ชูชีพนิราชนะครับ อันดับที่เก้าร่วมนะครับตีหนึ่งอันเดอร์พาร์หลายคนครับสิริสิริเจริญนิทิตวัฒนภาคอุกฤษเอี่ยมสะอาดณัฐพงษ์เครือแปงปกรณ์จันทรุกขานะครับด้วยสกอร์เจ็ดสิบเอ็ดเท่ากันนะครับหนึ่งอันเดอร์พาร์ในรอบที่สองส่วนวีรศักดิ์เอี่ยมเจริญนั้นตีเว้นพาครับรับเงินรางวัลในอันดับที่สิบสี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นพิธีมอบรางวัล นี่แหละครับถ้วยรางวัลสวยงามเหลือเกินครับ ในปีนี้ Premium Diesel HYFORCE ก็ บอกแล้วนะครับว่าจะสนับสนุนการแข่งขันอย่างน้อยๆสามรายการ
วชิรวิทย์เสาร่อนครับ
และทุกรายการก็มาจัดแข่งขันกันที่สนามกอล์ฟพาโนรามากอล์ฟคลับแห่งนี้แหละครับ พลอากาศตรีดรกฤษณมุกนะครับ ท่านดูแลเรื่องกฎของแข่งขันก็กรุณาให้เกียรติมอบรางวัล กับคนที่
สามอันเดอร์พาร์นะครับธีรวัฒน์แก้วสิริบัณฑิตและธนกรจิโรธนสาร
สร้างผลงานได้ดีในรายการนี้นะครับ เมื่อสักครู่นั้นก็คือนักกอล์ฟสมัครเล่นที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับท่านเหรัญญิกสมาคมนะครับกรุณามอบเช็คเงินรางวัล แล้วก็ถ้วยรางวัลแล้วก็มีก้านของ Auto Power ให้ตีไกลเสริมเขี้ยวเล็บ
ขอแสดง ความยินดีกับทั้งสองท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับประวีวิสารกิจครับ
ให้กับผู้ชนะอีกนะครับ ท่านนายกสมาคมครับ มอบเช็คเงินรางวัล ให้กับผู้ชนะครับ
และขอเรียนเชิญท่านนายกมอบถ้วยรางวัลให้กับแชมป์รายการนี้ต่อเลยครับ
หกหมื่นห้าพันบาท สำหรับ เงินรางวัลและก็ถ้วยรางวัลนะครับเงินรางวัลทั้งหมดในรายการนี้ ห้าแสน บาท นี่เป็นทัวร์น้องนะครับ เป็น Challenge Tour ผู้ที่ทำผลงานได้ดีก็มีสิทธิ์ต่อยอดไปเล่นในรายการใหญ่ ในรายการถัดไปนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลนะครับสำหรับ
วันที่สาม
นักกอล์ฟที่
ถึงวันที่ หก
ตีไกลที่สุดสำหรับการแข่งขันรายการนี้ครับ
ก็ที่สนามกอล์ฟพาโนรามาแห่งนี้ ซึ่งทางสมาคมกอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทย ก็จะนำบรรยากาศของการแข่งขันมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเช่นเคยครับ
ทีมข่าวครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ช่วยประชาสัมพันธ์ข่าวการแข่งขันตลอดสองวันที่ผ่านมานะครับ
ท่านผู้ชมครับในฤดูกาลนี้นั้นสมาคมกอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทยก็มีการแข่งขัน
สำหรับการแข่งขันในรายการต่อไปของสมาคมกอล์ฟอาชีพนะครับก็จะเป็นการแข่งขันในรายการพี
ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหลายรายการทีเดียวนะครับ
จี เอ
แล้วก็เป็นรายการที่สามารถที่จะฝึกและก็พัฒนาฝีมือของนักกอล์ฟอาชีพบ้านเรานะครับ ให้ขึ้นไปสู่ในระดับนานาชาติ นี่แหละครับบรรยากาศ หลังจากจบการแข่งขันนะครับ มอบรางวัลนี่จำเนียรจิตประสงค์นี่นักกอล์ฟซีเนียร์รุ่นใหญ่นะครับของเมืองไทยก็ให้การสนับสนุนนะครับมาร่วมการแข่งขันด้วยเอาละครับ ใครทำผลงานได้ดีก็รับเงินรางวัลกันสดๆไปเลยนะครับ เอาเงินสดๆใส่ซองแจกกันไปเลย นี่แหละครับเป็นระเบียบเรียบร้อยมากครับ ก็ก่อนที่จะจากกันในวันนี้เราไปคุยกับผู้ชนะในรายการนี้ครับ
ก็บรรยากาศแล้วผมผมเหลืออีกสามหลุมครับทำสกอร์มาสามอันเดอร์พาร์ แล้วผมมาทำเบอร์ดี้ในหลุมที่ ที่สิบหกพาร์สี่แล้วก็สิบเจ็ดพาร์ห้าครับ แล้วก็ผมรู้สึกที่ผ่านแล้วหลุมนั้นผมจบดีใจมากครับ ที่ได้แชมป์ครั้งนี้เพราะเป็นแชมป์ครั้งที่สามตั้งแต่ผม turn pro มาครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณ บริษัทสมาคมกอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทยครับ บริษัทปตทจำกัดมหาชน การกีฬาแห่งประเทศไทย สนามพาโนรามากอล์ฟแอนด์คันทรีคลับและผู้สนับสนุนทุกท่านที่ทำให้เกิดแมตช์พรีเมียมดีเซล HYFORCE GOLF Challenge เกิดขึ้นมาครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมครับเราก็ขอแสดงความยินดี